สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็จะพาเจ้าควายเผือกลงกินน้ำนะครับผม สงสัยน้องหิวน้ำนะครับผม อ่า คลองนี้ก็จะปิงเยอะนะครับผมไม่กล้าลงเนาะอ่า ปิงเยอะปิงเยอะกลัวปิง น้องก็จะกินน้ำไปเรื่อยๆเนาะอ่าอากาศเย็นดีสบายเลย อ่า ลมก็แรงแรงเนาะ ลมดีดีพี่น้อง อิ่มยังครับผมอิ่มยัง อิ่มแล้วขึ้นมานะ อืมกินน้ำนานเลย สงสัยน้องหิวน้ำมากเลย มาอิ่มแล้วขึ้นมาครับ มามาลูกขึ้นมาลูกขึ้นมา อ่าขึ้นมาลูก อ่า มามามาอ่า อืม น้องอิ่มแล้วก็จะดึงขึ้นมาเนาะ